โอ้ยง่วงที่สุดเลย ร่างกายต้องการกาแฟมาก มีร้านไหนเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบ้างเนี่ย คลิปนี้สนับสนุนโดย พาเทีย Luxury Doll ดีไซน์และจัดจำหน่ายชุดตุ๊กตาบลายทุกชนิด ติดต่อและสอบถามได้ที่ Facebook PATTIE SEPTEMBER โอ้ยร่างกายไม่ไหวแล้วขาด Energy สุดๆ ขอเติมพลังที่ OASIS Coffee ละกันค่ะ ร้านอยู่ห่างจาก เอ็ม อาร์ ที ห้วยขวาง เดินเข้ามาในซอยประชาราษฎร์บำเพ็ญประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ก็จะเจอแล้วค่ะ ร้าน OASIS Coffee จะอยู่ติดกับคอนโด ไอ ดี โอ หน้าร้านรับประกันได้ว่าหาง่ายมากค่ะ เพราะว่าสะดุดตาตกแต่งมีเอกลักษณ์ อีกทั้งตรงข้างบนเนี่ยใส่ไฟนะคะ มันจะระยงระยางทับกัน ใครเห็นก็ต้องแหงนหน้ามองแน่นอนค่ะ อันนี้รับประกันได้เลย ส่วนด้านในนะคะ พอเข้ามาปุ๊บเนี่ย จะรู้สึกถึงความอบอุ่นเลยค่ะ เพราะว่าการจัดแสงเนี่ย เป็นแสง warm light มันทำให้ดูอบอุ่น ดูมีคลาส luxury ไปในตัว และอีกอย่างหนึ่ง การตกแต่งมันเป็นสไตล์วินเทจอยู่แล้วด้วย เป็นไม้ตัดกับทอง ทำให้ดูอบอุ่นมากยิ่งขึ้น และทางร้านนะคะ ในโซนด้านหลังเนี่ย ก็จัดเป็นแบบว่าเหมือนกับสวนเล็กๆ ทำให้เราได้เปลี่ยนบรรยากาศออกไปนั่งข้างนอกได้บ้าง และพอหันหลังกลับมานะคะ ก็เจอบันไดทอดยาวไปสู่ชั้นสองค่ะ ดูเรียบหรูมากๆ ลองเดินขึ้นมาก็จะเจอกับชั้นที่โปร่งโล่งสบาย และมีการจัด section ของที่นั่งนะคะ ดูเป็นสัดเป็นส่วน บางท่านเนี่ยก็เอางานมาทำที่นี่ มานั่งประชุม หรือว่ามาหามุม private ส่วนตัว ดูแล้วที่นี่คือลงตัวสุดๆเลยนะคะ และนี่ค่ะ ลองดูบรรยากาศโดยรอบนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง แพทเชื่อเลยนะคะว่า ถ้าเป็นสายกาแฟ หรือสายที่ต้องการพื้นที่ส่วนตัว แล้วก็ดูแบบไม่พลุกพล่าน มีความอบอุ่นไปด้วยเนี่ย ต้องเลือกที่นี่แน่นอนเลยค่ะ และมาต่อกันด้วยเมนูของทางร้านค่ะ แพทขอเก็บภาพสวยๆ ของเมนูที่น่ากินของ OASIS Coffee มาฝากแล้วกันนะคะ ลองดูกันเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าน่าทานแค่ไหน ทุกเมนูอยากจะกินให้หมดเลย แต่ก็คงกินไม่ไหวค่ะอ้วนแน่ๆ แต่ยังไงเนี่ยวันนี้แพทก็ต้องสั่งมาอยู่แล้วค่ะ นี่เลยไอซ์คาราเมลมัคคิอาโต้บอกเลยค่ะว่ากาแฟรสนี้หอมคาราเมลที่สุด และแพทจะสั่งตลอดเลยนะคะ ถ้าไปใครชอบลองสั่งตามได้ค่ะ เอาเป็นว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น ทั้งรสชาติทั้งบรรยากาศต้องมาลองกันเองนะคะ ที่ Oasis Coffee ใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย